โอ้ มาเป่าหยังยามเที่ยง โอ้
สงสาร
บ่ไหว
สงสารรถ
ฮะ โอ้โห ตายแล้ว เป่ากลองแต่เที่ยงเลยครับ ตอนเช้าไม่ได้เป่านี่ เป่า ตอนเที่ยงก็เป่าครับ นี่ผมว่า บังฝุ่นหนาเด้อ ถอดออก ถอดออก โอ้ ไงกรุบเลยวะ ถอดออกมาไงกรุบเลยวะ ไหนเคาะเบิ่งดูพี่ ไอ้ยะ โอ้โห ตะลุ่ม จะหนักจะเต็ม มีปั๊มลมนี่ เป่าใหญ่เลยครับ เป่ามันเลยครับ โอ้ อันนี้ทางขึ้นบ่ ทางขึ้นทางลงบ่ โอ้ สบายเลยวะ นี่บันไดนำ ย่างขึ้นย่างลงสบายครับ คนก็ขึ้นได้นะ <laughs> คันข่อยย่างขึ้นต้องเอาขาช้างตัวใหญ่ลงเลยเนี่ย หนักหำวะ นี่ก็จะจอดกินข้าวแล้วครับ เป่ากลองก่อน ไหนขอเบิ่งเกาะกลองจารเวียง โอ้ย โอ้ อาแซก อื้อหือ
เมื่อวานไม่ได้เป่า
อ๋อ เมื่อวานไม่ได้เป่าเหรอ อ๋อ เมื่อวานไปร้านเลยเนาะ แล้วตอนเช้าก็มาวิ่งเลยเนาะ ใช่ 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 ตอนเช้าเพิ่งซ่อมรถเสร็จก็มาวิ่งเลยครับ วันนี้ก็ตอนเที่ยงก็มาเป่ากลองครับ โอ้โห ฝุ่นหนัก ฝุ่นเยอะจัด หายใจแทบไม่ออก มีปั๊มลมมันก็ดีแบบนี้นี่เอง โอ้โห เป่ากันกระจาย ฮะ อะไรนะ กินข้าว กินอยู่นี่แหละ ฮะ เอ้า พี่ทูนไปไหน ยัง แกต่อใคร แกต่อพี่เวียงนี่ แต่แกเข้ามาแหละ แกก็จะกินนี่แหละ เหลือเสี่ยทูน เดี๋ยวนี่เอาข้าวมาส่งครับวันนี้ โอ้ สั่งเขียว อ้าว ล็อกอีก มาแล้ว มาแต่เช้าแล้ว มาแต่เช้าแล้ว ไปอ่ะ ฝากถังไปเติมแก๊ส เติมอยู่ไส เจ้าคือบ่เอาไปเปลี่ยน มันบ่ถืกกว่ากันบ่ คือคันเอาไปเปลี่ยนมันจะบ่ดีกว่ากันบ่ มันได้น้อย คันเอาไปเปลี่ยนน่ะมันได้น้อยบ่ อ๋อ คันเอาไปเติมมันได้หลาย เดี๋ยวนี้เขาเติมแก๊สเอาครับ นี่ก็ส่งข้าวเรียบร้อยแล้ว โอ้ มันกันใหญ่เลย ฝุ่นเยอะมาก อื้อหือ ดูอะ ดูฝุ่นอะ บ่ เพิ่นโทรตามข่อยก่อน เออ ต้องมานอนบ่ อยู่บ่ทันเขาดอก ข่อยเข้าบ้านได้แป๊บเดียวรถเขาขึ้นจ้อย โอ้ นั่นแล้ว ได้กี่เที่ยวแล้วครับ น้าแซ็ก ได้กี่เที่ยวแล้วครับ อย่าว่า 15 แล่นไกลปานเนี่ยได้ 15 เที่ยวแล้ว แม่นบ่ เดี๋ยวรอเสี่ยเต้ยด้วย เสี่ยเต้ยยังไม่มา ฮะ ทางลงมันยากบ่
สระเนาะ
อ๋อ จมอยู่บ่ เอ็งก็จมนี่
ที่บ่ได้ดัน
โอ้ ร้อนจนอะ เป็นไงพัดลมคือบ่ แอร์เย็นดีบ่ ฮะ
เปลี่ยนแต่พัดลมแล้วแอร์เย็นเขาไม่ต้อง
เอา มันระบายความร้อนไงน้าแซ็ก สั่นไม่ต้องใส่หรือว่าพัดลม
เขา งั้นเขาไม่เติมน้ำยาแอร์กันหรอก
ถ้าใส่พัดลมแล้วถามว่าแอร์เย็นอย่างเดียว
บอลอาจจะเย็นขึ้นหรือเปล่า <laughs> เซ็งอีกแล้ว บ่คุยกับบักแซ็กหรอก เซ็งว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูสระดีกว่า ถึงไหนละ เออ ไม่เคยเห็น ยังบ่เห็นอยู่ อะไร อะไรหยัง นี่บ่สระ โอ้ เอ้า คือเป็นหลุมเป็นบ่อจังซี่ เจ้าขุดเอาแตะลูกรังเข้าไปหมด ไปหมดแล้ว โอ้ ลงไปชั้น 2 แล้วครับ ลงไปข้างล่างแล้ว มีแต่ดินเหนียวเลย มีแต่ดินเหนียว โอ้ หน้าดินนิดเดียวเองครับ หน้าดินลงมาประมาณเนี่ย ตรงเนี้ย ถึงเนี่ย นิดเดียวครับ นอกนั้นก็จะเป็นลูกรัง ลูกรังก็ไม่หนาครับ ลูกรังไม่หนา แล้วก็จะเป็นดินเหนียวเลย สระลูกนี้หน้าดินไม่เยอะครับ ผมว่าสระลูกเนี่ย เหมือนสระบ่อสายสองอ่ะ บ่อใหญ่อ่ะ มันก็จะต้องเข้ามาเอาเรื่อยๆนะครับ ขุดทีเดียวนี้ไม่เสร็จนะครับ สระลูกนี้ ขุดทีเดียวไม่เสร็จแน่นอน ต้องรอที่ลงที่อะไรอีก เยอะนะครับ ดินลูกสระลูกเนี่ย ต้องมาเอาเรื่อยๆครับ ต้องมาเอาดินเรื่อยๆ อ่ะ นี่ครับก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ